ว่าโดยเรื่องเวทีของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องตั้งแต่ออกมาจนมื้อนี้นะคะตั้งแต่มื้อเปิดฤดูกาลจนมื้อนี้ กระแสวิพากษ์วิจารณ์กลับไปในสองฝักสองฝ่ายค่ะพี่น้องบางกระแสก็บอกว่านี่มันเวทีหมอลำไหมมันหมดความเป็นหมอลำไปแล้วมันก็เกิดดราม่าในหลายๆแวดวงค่ะพี่น้องทางที่บ่ดราม่าก็มีทางที่ดราม่าก็มีมื้อนี้ก็เลยอยากให้พี่น้องเนี่ยมาซอยบอกกันในว่าแบบคือสำหรับเวทีหมอลำต้องพูดก่อนเวทีหมอลำของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้นะคะฤดูกาลหกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปดเนี่ย แหวกแนวไปหลายมากๆนะคะบางคนก็ว่าหมดเลยความเป็นหมอลำเพลินหมดเลยความเป็นหมอลำหมู่นู่นนั่นนี่ เพราะว่าสำหรับเวทีของคณะ เวทีอ่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเนาะเป็นออกแนวแบบจอ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยจอ แอล อี ดี หมดเลยพี่น้องมันก็เลยเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่า แสงสีเสียงนี่งำนักดนตรีงำแดนเซอร์งำนักร้องไปหมดแล้วแยกแยะบ่ออกเลยว่าอันใดนี่เป็นนักร้องอันใดเป็นแสงเพราะว่ามั่วไปหมดแล้วปานข่อยไปอยู่ในผับคุณลุงคนหวานสีค่ะพี่น้องอันนี้กระทั่งเนี่ยสัญชัยทอล์กเพิ่นก็ได้เอามาลงเป็นเวทีแล้วเพิ่นก็บอกว่าเนี่ยมันงานคอนเสิร์ตระดับโลกชัดๆเพิ่นเอาลงมาสิค่ะพี่น้องพาดหัวข่าวว่าจังซี่พาดหัวแคปชั่นว่าจังซี่จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากกว่า หนึ่งพัน คอมเมนต์ค่ะพี่น้องบางคนก็ว่าดีบางคนก็ว่าบ่ดีอ่ะเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งก่อนสำหรับเวทีหลายๆคนก็พอสิเห็นแล้วล่ะค่ะพี่น้องเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันเป็นแนวนี้อีหลีคือ Welcome to สาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นบ่พี่น้องป้ายไฟแลนลืดๆอยู่ข้างบนอ่ะ บางทีก็ขึ้นป้ายว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือตรงนั้นนะจอตรงนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นคำนั้นคำนี้ได้เลยแล้วก็เนี่ยอ่า Welcome to สาวน้อยเพชรบ้านแพงยินดีต้อนรับสู่คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นแสงที่ทุกคนเห็นคือเป็นแสงสีเสียงที่แบบ อลังการมากๆอันนี้ยังอึ้งตอนเปิดฉากนะตอนก่อนที่จะเปิดฤดูกาลสาวน้อยเคยบอกไว้ว่าเรามาลุ้นกันว่าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะออกมาแนวไหนเพราะว่าได้ยินแว่วๆมาว่าจะเป็นจอ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วก็คือความจริงออกมาแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นเวทีหมอลำที่ผสมผสานกับคอนเสิร์ต ต้องยอมรับก่อนคณะผู้บริหารที่ทำถึงจริงๆในเรื่องของแสงสีเสียงแต่ในเรื่องของคำว่าหมอลำเนี่ยบางคนกะโดยความที่ว่าบางคนก็ยังยึดติดเข้ามาเป็นหมอลำอยู่หมอลำมูหมอลำลำเพลินต้องเป็นฉากที่มีความเป็นไทยนู่นนั่นนี่นะคะให้นักร้องให้แดนเซอร์เด่นกว่าเวทีแต่อันนี้เวทีกลับเด่นกว่าแดนเซอร์กับนักร้องจังซี่ค่ะพี่น้องมันก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเพราะว่าก็เห็นมาหลายแล้วในแอปต่อๆในแอปแดงแอปดำแน่ทุกแอปที่มีการเอาเวทีไปลงนะคะจะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะว่า มันไม่เหมือนเวทีหมอลำเลยสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้อ่าพี่น้องเดี๋ยวสิมาเปิดคอมเมนต์อ่านให้พี่น้องฟังเลยกะคิดวิเคราะห์ไปนำกันนะคะว่ามันจริงไหมที่มันไม่เหมาะสมกับการเป็นเวทีหมอลำเหมาะสมกับการเป็นเวทีคอนเสิร์ตอ่าเป็นยังคือว่าเป็นคอนเสิร์ตเลยเป็นยังจะเป็นหมอลำอ่าพี่น้อง คือมันก็มีหลายๆคนมาวิพากษ์วิจารณ์ก็คือ ไฟมันไฟมันหลายจน drop แดนเซอร์ drop นักร้องนักดนตรีข้างบน ตรงนี้แหละยังไม่เด่น องค์ประกอบทุกอย่างดีหมดเหลือชุดเวลาโดนไฟอยู่ด้านหลังมองไม่เห็นเลย แสงจากไฟเวทีด้านหลังเป็นจออีก สว่างมากจน drop ทุกอย่างบอสโจต้องแก้ไขให้จุดเด่นหรือช่วงเพลงจอทับนิ่งไว้ก็ดีนะครับ อ่า เล่นไฟแบบนี้ลายตามากครับ อ่าถ้าเป็นภาพจอนิ่งๆ จะดีมากๆ เล่นแค่ไฟในจอก็พอจะดูดีมากกว่านี้ครับ จะแก้เรื่องชุดให้ match กับเวทีผมก็ว่ายากอยู่นะ ก็คือชุด ชุดมันบ่เด่นพอถือแสงไฟชุดกระ drop ไปเสียพี่น้องแสงไฟมันเด่นกว่าชุดเพิ่นก็เลยว่าคันสิแก้ชุด ทั้งหมดให้มันเข้ากับไฟมันก็ยาก ก็เลยเน้นให้ว่าแก้ไฟให้มันเข้ากับชุดสิบ่ดีกว่าบ่เสียค่ะพี่น้องอ่า พวกที่ว่านักร้องเสียงไหลคนที่บอกว่าไฟหลายลายตา พวกคุณเคยไปดูหน้าเวทียังครับ เสียงจริงไฟจริงมันต่างกันมากครับ บางคนโทรศัพท์ค่ะพี่น้องโทรศัพท์บางคนถ่ายบ่ชัดก็สิเห็นแบบเหมือนแสงมันเต็มจอไปหมดก็อยากให้ไปเบิ่งความจริงก่อนว่ามันเป็นจังไดสรุปนะคะคลิปนี้คือวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางหลาย ๆ อย่างนะคะ ถึงเวทีจะระดับโลกคอนเสิร์ตไมเคิลแจ็คสันอวยอวยพอประมาณนะครับ ระดับโลกเลยติหัวนาอ่า ความล้ำมันทำให้เวทีอื่นดูบ้านๆไปเลยครับอ่าพี่น้อง อืม นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางเวทีด้วย แล้วก็นักร้องด้วย มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปในหลายอย่างหลายด้านกะให้วิจารณ์กันเอาเอง แต่ว่าเฮาโฟกัสในเรื่องของเวทีเนาะสอบถามว่าเวทีของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้นี่ อลังการบ่สาวน้อยว่าเป็นเวทีที่อลังการมากๆคันมองในมุมมองของเป็นวัยรุ่น คือมันถูกใจวัยรุ่นเอาง่ายๆซะวัยรุ่นเห็นแล้วก็คืออุ้ยเหมือนฉันได้ไปดูคอนเสิร์ตได้ไปผับไปบาร์เลยทั้งๆที่เป็นหมอลำมันก็ถูกใจไปในทางวัยรุ่น แต่ว่ามันบ่ถูกใจไปในทางผู้เฒ่าผู้โถค่ะพี่น้องผู้เฒ่าก็คือแบบคนที่อายุเยอะๆหน่อยก็คือไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้ชอบที่มันคงความเป็นเวทีหมอลำเดิมๆอยู่อ่าเสียมันก็เกิดกระแสที่ว่าตีกันหลายๆด้านนะคะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องซอยๆกันเบิ่งค่ะพี่น้องอ่ะการวิพากษ์วิจารณ์ก็มีหลายแบบบางคนก็บอกว่าเกินหมอลำไปแล้ว มุ่งสู่จอ อี ดี เอ็ม อ่าพี่น้อง คือ มัน การวิพากษ์วิจารณ์ก็คือเยอะมากๆนะคะ เวทีมันเป็นแค่องค์ประกอบที่ว่าเยอะไปหมด กับคำว่าหมอลำผมว่ามันต่างจากวงอื่น เวลาช่วงคอนเสิร์ตผมก็ไม่เห็นฉากนะ มีแต่ไฟวิบวับวิบวับเหมือนแต่ละช่วงลำก็เห็นแต่ฉาก เห็นเยอะกว่าวงอื่นด้วยอ่าเห็นถึงเถียงนาทุ่งนาลายตา ก็เห็นเชื่ออีกว่าสองปีก็น่าจะตามกันทำฉากแบบนี้ ต้นทุนก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ก็คือทำให้แบบหลายๆวงอยากทำตามไปด้วยนะคะ อลังการมากๆ แต่อยากถามคนที่ไปดูรู้สึกปวดตาปวดหัวบ้างไหม คือบางคนเขาก็เข้ามาเห็นคำว่าอลังการมากๆสำหรับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้ แต่คือหน้าเวทีจริงๆนะมันลายตาบ้างไหมแต่สำหรับสาวเนยคิดว่าหน้าเวทีอีหลีอาจจะบ่ลายตาค่ะพี่น้องเพราะว่าโดยความที่ว่าเราโฟกัสไปในที่แดนเซอร์แล้วว่านักร้องเฮาบางคนบ่ได้โฟกัสไปที่แสงสีเสียง แต่ว่าถึงโทรศัพท์บางคน Android บางคน iOS จังซี้ค่ะพี่น้องคัน iOS แน่ก็สิชัด Android คัน Android รุ่นแพงๆแน่ก็สิชัดแต่ Android บางรุ่นก็บ่ชัด iOS บางรุ่นก็บ่ชัด คือมันบ่สามารถมาการันตีจากคลิปคลิปหนึ่งได้เพราะว่าโทรศัพท์ของแต่ละคนบ่คือกันค่ะพี่น้อง การรับจอรับแสงโทรศัพท์บ่คือกันบางคนเนี่ยจอโทรศัพท์บางคนเห็นแสงไฟหลายนี่ก็สิกลายเป็นมัวลายตาไปเลย บางคนก็สิชัดจับจุดไหนจับจุดนั้นจับจุดนี้ได้จั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับเรื่องของเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะว่าสำหรับท่านนะคะ คิดว่ามันโอเคไหมแล้วก็มันลายตาเกินไปบ่จั่งใดก็ฝากวิพากษ์วิจารณ์ลงใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ